กำลังจะแกงยายดอกไม้เรียกปวดต้องขี้แกะ เดี๋ยวปิดแก๊สไว้ก่อนนะ พายายดอกไม้ไปขี้ก่อน มาแกงกันต่อ เติมน้ำหน่อย ปลาไอ้ขาว แกงปลาไอ้ขาวเจ้าวันนี้ นี่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็อยู่ข้างกระทะนี่เองจ้าทุกคน <laughs> ไม่ต้องไปเก็บไก่ <laughs> ต้นมะกรูดฉันอยู่ข้างเตานี่เนี่ย มีลูกด้วยเนี่ยนี่ตอนนี้เดือดคักคักคักแล้วแกงปลาฉันเนี่ย
หนังไงนะ
อืม หัวนี้ฉันกินเองเนื้อให้ยายนะจ๊ะทุกคน ฉันชอบกินหัวปลาอร่อย
อ้าวเรื่องอะไรแล้ว
อืม
เอาพวกไอ้
อืมใส่ใบมะกรูดลงไป เคี่ยวเละๆแล้ว แกงปลาแกงปลา เห็นไหม มีเนื้อปลาสองชิ้นนอกนั้นหัวปลา เนื้อปลาให้ยายเอ้า ฉันชอบน้ำเยอะๆได้เยอะดีด้วยแล้วน้ำแกงขยำข้าวอร่อยใช่ไหมเล่าแล้วก็ได้ได้เยอะๆไม่เปลือง นี่ได้แล้วแกงปลาฉัน นี่หัว นี่หัวอีนี่เนื้อ <laughs> ซื้อมาตัวอย่างใดอีกสองมื้อแบ่งใส่ช่องฟิตไว้ เห็นไหมน้ำเยอะๆเดี๋ยวน้ำขยำข้าวนี่เดี๋ยวฉันดูดหัวปลาโอ้ยหิวข้าว โอเคเรียบร้อยละ อ้าวหลับจะแล้วยาย ลุกกินข้าวเหอะลุกกินข้าวเหอะ
กินข้าวแล้ว
เออใส่แล้วปะลุก มาสองคนยายหลาน เตรียมกินข้าวด้วยกันนี่คนละกำมัง อ่ะกินได้แล้วยาย มาเจี๊ยบุยกันนะจ๊ะ อ้ำ ฉันต้องน้ำพริกตาแดงมาเลยอืม วาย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 